พาคือรอเถียครับวะ จะพาเดินนะครับ ดูชมบรรยากาศ
เอาใส่ไว้ที่นี่
ดูชมบรรยากาศพี่น้องครับ ฝั่งนี้
ชื่อมันจะมี teaser สองตัวถูกไหม มันมันจะเป็น teaser ไอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เครื่องดื่มแรงก้านะครับฝั่งนี้ เครื่องดื่มแรงก้านะครับ กับแบรนด์นะครับ แบรนด์แบรนด์ที่มาสนับสนุนแม่เพิ่งสวัสดีครับสวัสดีครับพอจรวดแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชิมเลย
ได้เลยไลฟ์สดอยู่ครับ
ชิมเลย ไปชิมได้เลย
ชิม
ครับ
อยากกิน
นี่ชิมฟรีนะ
ขวดหนึ่งได้
ชิมฟรีค่ะ ชิมฟรีค่ะเครื่องดื่ม
มีทั้ง เอาเอาผ้าเต็มหน่อย
สมุนไพรแรงก้านะคะ
เออแรงก้านะครับให้เพิ่งเปิดเปิดให้อุ้ยหน่อย
แรงก้าเอ้ยไม่ใช่เอออะไร
พอดี
อืม
ถือกล้องอีกมือหนึ่ง
ไม่มีคาเฟอีนมีอย.ถูกต้องค่ะ
เอ อเลิศ
กินแล้วดึงดึง
อาจารย์พจน์
พอเพียงกินไหม
เอายังกินไหมเอายังกินได้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อ่า เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับเดี๋ยว
สตรีกินฟรีถ้ามีคนซื้อให้
แรงกล้าค่ะ บอสบอสแรงกล้าหล่อมากนำเสนอ
อืม เปลี่ยนอันนี้คือคน
บอสบอสโอค่ะบอสแรงกล้านะคะ
อ๋อนะครับเครื่องดื่มแรงก้า
เครื่องดื่มแรงกล้าค่ะ ผสมน้ำผึ้งป่าผสมผสมกระชายดำแล้วก็โสมนะคะเพื่อนๆใครสนใจอยากได้
อร่อยมาก
คอยเสียเอาไปขายอยู่พี่น้องมาซื้อน้ำข่อยเด้อ
แซ่บแซ่บ
ขาย
อร่อยอีหลีอร่อยอีหลีนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดิน
อร่อยอร่อยอร่อย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นรังนก
รังนกเบล
นะครับเบลนะครับ
ไบโอสองร้อยห้าสิบตัวนี้แกะให้ดูหน่อย
รังนกเบลนะครับอันนี้คือสปอนเซอร์
อันนี้สองร้อยห้าสิบขนาดสองร้อยห้าสิบ กล่องให้ดูแกะให้ดู
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูนะคะ ขนาดสองร้อยห้าสิบมล
แป๊บ ตัวนี้ร้อยสิบเอ็มแอล
อืม
ตัวนี้นี่ อันนี้
เลิศอันนี้ก็เป็น คอลลาเจนถูกไหมครับ
ใช่
ตอนนี้คอลลาเจน
นี่เนี่ยขวดสองร้อย
อันนี้ขวดสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ขวดหนึ่งสองร้อย
ใช่
โอ้แบบอัดอัดแน่นๆ
ราคา
จุกๆเลย
ครับอันนี้ก็ร้อยสิบ
สุกแค่
สำหรับผู้ที่มักน้อย
อ๋อ ดื่มประจำเขาบอก
สวัสดีค่
ครับ
พี่
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ระดาบอก
มาแล้วครับ
เออ
พาพี่น้องมาชม
ใช่
บูธ ของแรงก้าเครื่องดื่มโสมสกัด
สวัสดี
กระชายดำน้ำผึ้งป้า
ขวดใหญ่มากเขาบอก
ชิมชิมค่ะบอสชิม
เติมพลัง
เติมพลังก่อนที่จะมั่วซั่วเมื่อแรงนี้
เติมแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน้ำ
มาเติมเลย
เมื่อคืนน่ะย้อนกินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยไปหลับไปนอน
ไม่
หกโมงเช้าก่อนนาฬิกากับไปนอนย้อนกินแรงการนี่แหละเต้นอ้อมหมอลำอยู่เทิงกันเสียงมีหกเทิงกันวงเจริญ
กินแรงกลาง
เจริญศิลป์
ขออนุญาตนะคะ
ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แรงกาแรงกา
ชอบเรียกว่าน้ำแร่แร่
น้ำแร่ๆน้ำแร่ๆเมื่อกี้เนี่ย
น้ำ แรงกล้าแรงกล้าอร่อย
น้ำแร่แร่มากินแล้ว
ขวดพลาสติกพกพาง่าย
ใช
ใช่ไม่แตก
่ ไม่แตก
เออ
วันนี้มี
กระชายดำโสมแล้วก็น้ำ
มีให้ชิมฟรีใครมา
เอาใครมาชิมฟรี
ใช่คนละขวดเลย แล้วให้มาได้เลย
แจกฟรีนะคะใครมา
รังนกอร่อยครับบอก
ในนี้เลย
ที่เรานะครับเคยดื่มเครื่องดื่มแรงก้า
นี่ครับ
นะครับ
รสชาติอร่อยครับพี่พี
มาดื่มเลยเด้อมาชิมเลยเด้อ
แซ่บครับพี่น้อง
นะครับ
กินง่าย เด็กๆก็กินได้ครับ
กินแล้วจะได้ทำงานแบบสดชื่นนู่นนี่ทีมแดนเซอร์นั่งเล่าเด้อยังมากิน
รังนก
เลย
สวัสดีครับ
แซ่บครับ เอาไปเอากินไหมเดี๋ยว ผมดื่มมาทุกวันเลยนะ
แล้วดื่มทุกวันเลย
ไม่เมื่อเมื่อคืนพากันกินกันอ้อมนี่เด็กคนเสิร์ฟ ปรากฏว่าเด็กๆน้อยไม่พักไม่พากันนอนเลย
ดีนะ
<laughs> ดีกันทั้ง โตเกียวมิวสิก
ครับ
มาหลับมานอน
นั่นแหละเวลาเพลียๆครับดื่มแล้วดีครับ
เวลาเพลียๆหรือเวลาแบบว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาแบบต้องไปทำงานแบบบึ้มบ้ามเนาะ
refresh ร่างกาย ใช่ ฝากด้วยครับแรงกาย
แรงกล้า
พี่เอ็นเตอร์ได้นี่เห็นบอลเพื่อนอยู่ในหันนะพี่น้องเห็นบอลนานา เจ้าเห็นบอลนานาเพื่อนยังได้รูปนานา
ได้ข่าวว่าร้องเพลงเพอด้วย
ใช่เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนวันนี้
<laughs>
ครับผม
เกลสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยเนี่ยเบล
สองร้อยห้าสิบมันจะใหญ่ ชิมได้
อันนี้อันนี้
เป็นรังนก
ผู้ใดก็ว่าผู้ใดก็ว่าคือไฮไลท์แท้ก็เงือบอยู่
คุ้มมาก
แล้วก็มี
เขาบอกว่า เขาว่ามีขายในเซเว่นด้วยบอกเขาบอก
ไม่ตัวนี้นู่นเซเว่น
สองร้อยมิลลิลิตร
อ๋อสองร้อยมล
อันนี้เป็น
ตัวนี้ไม่มีขายคู่กับแลกต้า
เป็นพิเศษมันบอก
พิเศษ
เป็นขายข้างนอกมันบอก
อ๋อ
แต่ว่าใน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 สะดวกซื้อเป็นอีกเป็นอีกเป็นอีกไส้หนึ่ง
ใช่
เป็นอีกแบบเป็นอีกไซส์หนึ่ง
มีสองไซส์นี่ขายข้างนอก
อ๋อมีสองไซส์นี้ขายข้างนอก
ร้อยสิบ
อันนี้ร้อยสิบ
อันนี้มัน
ไปแต่ซื้อไปฝากผู้สูงอายุแบบ
ใกล้จะปี
ใช่ค่ะ
ชิมหน่อย
ใหม่ใกล้
ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วไง
ชิมปะ
อืม
แก
เอาให้เพิ่นกิน
แกให้ผู้ใหญ่ชิม
อันนี้มีคอลลาเจนด้วยนะ
อันนั้น ผู้ใหญ่ชิมน้ำแร่ๆแล้วก็มาชิม
ใช่คอลลาเจนด้วย
คอลลาเจน
เขาบอกว่าเซเว่นเก้าสิบสองบาท
ใช่
อ๋อ
อันนี้เก้าสิบ
ถ้าเย็นมันจะอร่อยครับ
อันนี้เก้าสิบบาทเอง
อันนี้พี่น้องเอ้ย ใครไลค์ข้างไรเนี่ยตะกี้เขากิน
เนี่ย
แพงๆหน่อยหน่อย
เขาบอกว่าซื้อประจำเขาบอก
เยอะๆทำงานไม่ค่อยได้พัก
อ่า นี่ไงแม่
อืม
อืม
ตัวนี้
แม่อร่อยไหม
อร่อยมาก
แซ่บไหมแม่
ฝากทิ้งหน่อยนะครับขอบคุณครับ
อืม
ถ้าคนไหน
มาลูกหลานแม่ขอกอด
บอกว่าเยอะก็มีขนาดเล็ก
แม่อยู่ขอนแก่นแต่ว่าแม่บอก
บอก
ยังจังผู้น้อยผู้เล็กคักแต่
เอฟ ซี เออเออคนนี้ก็ได้
แต่ว่ารอรอเอาตะกล่องแม่คือว่ามา
อ่าฮะ
มารอยแห้ง
ครับพี่ รูปบ่เนี่ย โอเค คุณแม่มาคนเดียวหรอมากับใครวันนี้
มาจาก
มากับเป็นแก๊ง
สามีลูกน้องพี่สาว
เมื่อวานไปซื้อในเซเว่นเก้าสิบเก้าบาทครับสินค้าตัวไหนที่สนับสนุนน้องบิ๊กซื้อมากินละขอบคุณครับพี่ปานินทอง
กลุ่มแรงกล้าขวดนี้ของบอสใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปจัดได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยในที่ที่ดูไลฟ์สดตอนนี้นะครับ สามพัน ท่าน
นี่ มาเร็วมากิน มาดื่มมาดิเร็วจะพาดื่มแต่งตัวก็ยังจะเป็น
สั่งได้ที่ไหนคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสั่งได้ที่ไหน
มันจะมีบาร์โค้ดเดี๋ยวสักครู่จะ
อ๋ออันนี้ TikTok TikTok ไม่ได้แมน อร่อยจ้ากินแล้ว
ป่านนั้นคืนมาตัว
โอเค นี่ครับขอถ่ายก่อน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะสามพันค่ะ วีวีมาครับบอก ได้เลยครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศขวดใหญ่จริงแน่นๆ ขอหน้าจอหัวใจได้เลยครับขอหน้าจอหัวใจได้เลย อยากสั่งไปให้แม่ใช่ไหม เดี๋ยวต้องติดตามไลฟ์ของโตเกียวนะครับ น่าจะมี อ่าช่องทางอยู่นะครับแต่ว่าอยู่นี่ให้ไลฟ์ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดูบรรยากาศคือแบบ คือแบบได้คุณประโยชน์แบบจุกๆเลยครับ พี่น้อง ได้คุณประโยชน์แบบจุกๆเลยมีแต่คนหา อันนี้เป็นคอลลาเจนอีก
อันนี้เป็น เรามีห้าเรามีห้า มิไซ
อ่า อร่อยไหมคะบอส
สดชื่น
สดชื่น
กินแล้วสดชื่นครับ
เออ
ต้องลองพี่น้องต้องลอง
ต้องเครื่องดื่มแรงกล้า สดชื่น
เล่นกีฬาเพิ่งมา
เอาจากฝั่งนี้
ขอคอนเทนต์จากบอส
เอาจากฝั่งนี้นะครับ บอลนนท์น่ารัก เดี๋ยว ดูฝั่งนี้นะครับ
พ่อไม่รู้อะไรเลยพ่อผลิตอย่างเดียว
อยากลงไหมน่ะ ลงมากินสิ แล้วผมมากินเร็ว
ค่ายเพลงโตเกียวครับ
พี่น้องเขาเบิ่งครับพี่ด้วย
นี่
อันนี้อันนี้เป็นพิเศษเนาะเป็นแบบว่าตามสะดวกซื้อก็จะไม่เห็นแบบนี้
ใช่
ถ้าจะไปตามสะดวกซื้อคุณก็จะเห็นเป็นขวดเป็นขวดแบบหยิบง่ายปั๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือเป็น feel แบบว่าปีใหม่เอาโอกาสดีๆไปฝากผู้ใหญ่ไปฝากเพื่อนๆ
ครับ
อันนี้เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวาน
พี่ๆ
สีนี้
เพราะมันไม่มีน้ำตาล
สีนี้สีนี้
ใช่ใช่สีน้ำ
สีฟ้าฟ้าสีฟ้าเหมาะกับคนเป็นเบาหวาน
ใช่ ใช่คนใช่คนนี้เหมือน
อยากคุมน้ำตาลอะไรอย่างนี้แต่นี่เป็นคนทั่วไปปกติเหมือนเราเราไม่ได้เป็นไรเนาะเราก็กินอันนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่เป็นโรคสุกา
ฟาดไปสี่ห้าขวดคุ้มอ่ะ ไม่ปกติ
อันนี้ปกติไหม
ไม่ปกติ
ถ้าน้ำตาลสูงคุณต้องทานอันนี้ ถ้าคุณเป็นร่างกายปกติไปรุ่นเยาวชนกินนี่เลย
อันนี้อย่ากินเยอะ
ทำไมอ่ะมันเปลือง
เปลือง
<laughs> มันเปลือง
เพราะเปลืองดอกให้ให้เยอะเกินบ้านเกินเมืองเขา
เปลืองค่ะ
มันเป็นเป็นเป็นรังนกที่ให้เยอะมาก
มันแล้วมันขวดใหญ่แปดตาย
ยกจุดวินพี่น้อง
กินจนตาย
เนี่ยยกจุดวินเดี๋ยววันนี้เราเจอแน่นอนบนเวที
แล้วไม่ได้มีอะไรผสมนะนอกจากรังนก
นี่น้ำทับทิม
เบลพลัส
น้ำทับทิม
พี่เราขอชิมแบบเลิศๆเลิศกว่านี้
เออ
เบลพัททับทิม
คอลลาเจนเหรอครับ
คอลลาเจนอุ้ย
เป็นคอลลาเจนเป็นน้ำทับทิมสดเอ่อผสมคอลลาเจนมันช่วยเรื่อง
อ๋ออ๋อ
บอกบอกเฮีย
ผิวพรรณ
มีแต่คนถามหาช่องทางสั่งซื้อ
แกเตรียมโปรโมชั่นไปเด้อโปรโมชั่นเด็ดมากวันเนี้ย
เดี๋ยวรอนะครับใน
ฟ้า
ค่ายเพลงโตเกียวเด้อพี่น้อง
ในรายการเราก็จะแบบ
ในไลฟ์สดพรุ่งนี้แค่นั้นเด้อเฮียจะให้อ่ะ
สุดๆเบลพัดเบลพัด
เดี๋ยวมีแถมกระเป๋ามีกระเป๋าขึ้นมาด้วย
ดูในไลฟ์สดนะครับ
ครับ
จะมี
อยากซื้อเป็นเซตได้เลยครับ เดี๋ยวรอซื้อเด้อในไลฟ์ ค่ายเพลงโตเกียวอีกสักครู่นะครับ
ถ้ามีมีพวกกระเป๋าแถมเอากระเป๋าขึ้นมาแถมก็ได้กระเป๋าพี่น้ำ
อีกสักครู่นะครับในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ
เอากระเป๋าแถมให้พี่เขาก็ได้
คอลลาเจนผสมทับทิม
เออ
คอลลาเจนผสมทับทิม
เบลพลัสคอลลาเจน
อืม
เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นครอบครัวกับเบลใช่ไหมนี่
หรือว่าเป็นกลิ่นทับทิม
เป็น ไม่ใช่กลิ่นน้ำมันก็คือตอนนี้มันแตกแตกแตกสินค้าออกมาอีกแบบ
แต่เป็นญาติกัน
เป็นเป็นญาติกัน
แยกกัน เป็นอันของโตเกียวนั่นแหละเป็น
เป็นหมู่กันเป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันเป็นหมู่กันพี่น้อง
เป็นหมู่กันไม่แล้วเป็นหมู่กัน
อืม เพราะมีตัวนี้
ถ้าขายปลีกขวดละเก้าสิบสองบาทนะในเซเว่นนะ
แต่แต่วันนี้เราก็จะมีอันนี้อะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะขายอันนี้
แต่เราก็พูดถึงไอ้ไอ้ไอ้
น้ำน้ำทับทิมด้วย
ด้วย
น้ำคอลลาเจนด้วย
ด้วยใช่ น้องใหม่น้องใหม่
หอมหอมหอม
น้องใหม่น้องใหม่
หอมพี่อันนี้หอมหอมขึ้นจมูกเลยอ่ะหอมขึ้นดังอย่างหิน
เออ
น้ำทับทิมสดเลย
เหตุผลอะไรเราทำไมถึงต้องกินตัวนี้ครับ
อ่าช่วยเรื่องของผิวพรรณแล้วก็มันช่วยปรับสภาพเรื่องของผิวเราบางทีเราโดนแดดนวดผิวพวกผิวเนี่ยมันเสีย
แต่มันก็สดชื่นนะนี่กินแล้วมันก็รู้สึก
เขาถามว่ามีขายในเซเว่นไหมคะ
อ่าตอนนี้ยังครับ
อ๋อตอนนี้ยัง
รอแป๊บหนึ่ง
กำลังออกจะมีออก
อัน
กำลังนะครับ
ร่างนกกับขายประทัดแล้วคนกินดีหลายเพราะเพราะเป็นแบรนด์ที่ให้เยอะ
ออกจะออกรายการข่าวใส่ไข่วันที่ยี่สิบสี่
เป็นครั้งแรก
อืม
ปกติที่ออกข่าวใส่ไข่อยู่แล้วอันนี้จะมีออกข่าวใส่ไข่วันที่ยี่สิบสี่
อ๋อเป็นเป็นกล่อง
ครับเป็นกล่อง
กล่องไอ้เจ้าอันนี้แม่
กล่องละหกหก หกขวด หกกล่องละหกหน่วย
หกอันนั้นบอก กล่องนึงมีหกอันพี่น้อง นี่เรา
กล่องหนึ่งมีหกขวดนะครับ
ครับ
จะขาย
เดี๋ยวรอชมรอชม
ขายสี่สี่สิบเก้าแต่ว่าถ้าเรา
ทุ่มครึ่งยังอ่ะ
เราซื้อน่ะ
อืม
ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
สามสอง
จะได้บอกบอกผม
ถ้าขายซื้อปีกซื้อกล่องธรรมดา
ก็เกิด พี่น้องเขาเป็นอะไรล่ะ
สามพัน
ฮะบลงบลงเลยมา
อันนี้ บรรยากาศไลฟ์สดนะครับไอ
เอากล่องเอานะ แต่ชิ้นหน้าไม่ใส่
เบนซ์ถ่ายภาพหน่อย
เบนเบนเราก็เราด้วยเอาใครเราจะได้ เขาคืออย่างเนี้ย
แม่นี่เหรอ
ไม่อยู่ยืน
I'm sorry.
ได้ได้
ต้องย้ำมาพี่
พี่น้องอร่อยไหม ได้ได้ได้
หนึ่ง
แม่แอน
ขอเข้าไปตรงนั้นหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาแล้วหน่อยพี่โนกินแน่แล้วหน่อยพี่โนกินแน่แล้ว
อะไรค่ะ ได้ได้
เดินเลยพี่โนต
อ่า
หนึ่งสองสาม
เอาพ่อมา
ตั้งนี้อะไรครับไม่ได้เกินครับ
ก็คือก็คือกัน
น้ำแน่
หนึ่งสอง
แม่เล็กชิจิค่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาหายไปไหนแล้ว
โอเคครับ เพิ่งอยากกินขวดเล็ก ขวดหนึ่ง
มันเอาไปให้บอลโนดยัง
ให้แล้วครับ
ใช่ช่วงแช่เย็นก่อน
ต้องแช่เย็นก่อนใช่ไหมครับ
แช่เย็นจะอร่อย
ยังไม่ได้แช่เย็นเลย
ขอพี่ไหนอะไรพี่โน้ตรู้จักซิม
บอสโนตขวดเนี่ยกับขวดเนี่ยนะคือแบบเดียวกันเลยแต่เพียงว่าไอ้ตรงนั้นจะขายในเซเว่นนี่เคยขายข้างนอก
อ๋อ
ได้ไม่ตีกัน
อืม
ราคาไม่ได้ตี
คนละแบบคนละไซส์เนาะ
คนละแบบคนละไซส์
รสชาติทุกอย่างเหมือนกันหมด
แค่ไซส์แตกต่าง
ไซส์แตกต่างใช่
เป็นไงบอสโน้ตไปดูบอสโน้ตกินลงหนังเป็นไงนั่น
แซ่บบอ
ตัวไปเรียบร้อย อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ที่สำคัญได้เยอะมาก
เออ
กินจนตาสวดไม่แอมแปะกินของฟรี
กินโน่นอะไรเนี่ยขนาด
เลือดไหล
หิวที่สุดก็คือบอสโนดอยู่เด้อ
อร่อยค่ะอร่อย
บอสโนตตอนนี้กินทั้งแรงกาทั้งอันล่าง
ที่สำคัญ
ตีกันมาเนี่ย
รังนกมันเยอะมากจริงๆปกติเรากินใช่ไหม
นิดเดียว
มันมีนิดเดียว แต่อันเนี้ยมันมีเยอะจริงอันนี้ยอมรับเลย
อยากกินรังนกไม่เอารังนกอันขวดเลยสีแดง
อันนี้ก็กินแล้วสดชื่น
อันนี้หอมมากคืออะไรคืออะไรนะ
สีแดง อันนี้ทับทิมคอลลาเจน
ล้อหอมมาก
เออขึ้นกี่โมงเนี่ย
โอเค
ทุ่มครึ่งครับ